คุณพี่เป็นไงดอกเห็ด ดอกเห็ดเป็นไงดอกเห็ด
หลายอยู่ครับ
หลายข้างในเกิดคักอีหลี
ครับ
ดอกใหญ่พร้อม
ดอกใหญ่
เห็นอีหลีเลย
ครับ
เป็นเรื่องของจริง ประทับใจบ่บัดนี้
ประทับใจ
ประทับใจ สุดยอดแม่นบ่
ครับ สุดยอด
อยากปลูกเห็ด อยากปลูกต้นยางนา ไว้ลูกไว้หลานบ่
แม่น ปลูก
โต มาเบิ่งแล้ว เห็ดอยู่ข้างในก็หลายอีหลี
หลายอีหลี
ประทับใจ
ประทับใจแฮง อยากได้แฮง
อยากได้แฮง
จังหวะนี้
ไป เข้าไปเบิ่ง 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 ย่างเข้าไปเบิ่ง
หมู่บ่ทันมาอยู่
ไป เข้าไปเบิ่งนั่น ย่างงามเลยบัดนี้ โอ้ย
เอาต้นจ้า
นี่ นี่เห็นบ่นี่ นี่ละ นี่ละ ที่เพิ่นใส่เชื้อไว้นี่
นี่เพิ่นใส่ กำลังมาครั้งแรก
เป็นไงประทับใจบ่มานั่น
โอ้ย ประทับใจแล้วเนาะ
ประทับใจหลาย บาดนี้สิเอาไปปลูกว่ามัน
บ้านนั่นล่ะ บ้านสิมาเอาไปปลูกแล้วนี่
ปาด จักไร่ จักไร่ จักไร่
บ่ได้พอไร่ดอก
บ่พอไร่ อายุ ยายอายุจักปี
67
67 ปี แล้วยายเห็ดทางในหลายบ่
หลาย
หลายอยู่ ดอกหลายพร้อม
หลายพร้อม
กำลังเคยมาบ่